ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับมากันทางฝั่งการท่าเรือ เอฟซีครับเมื่อทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับออกมายืนยันยังให้โค้ชอู๊ด สระราวุฒิ ตรีพันธ์คุมทัพสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีในลีกที่สองต่ออย่างแน่นอนส่วนการเสริมทัพบอกแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าเจนๆมีการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องแน่นอนแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับความเคลื่อนไหวของทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีทีมดังแห่งศึกลิเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำผลงานลังอยู่ในอันดับที่สี่โดยผลงานแข่งสิบห้านัดชนะแปดเสมอสามแพ้ไปสี่มียี่สิบเจ็ดแต้มห่างจากจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดห้าแต้มครับภายใต้การคุมทัพชั่วคราวของโค้ชอู๊ด สระราวุฒิ ตรีพันธ์ซึ่งดึงกลับมาหลังถูกดันไปเป็นฝ่ายเทคนิคมาคุมทีมต่อครับโดยชี้หนาดเบื้องต้นครับทำหน้าที่ต่อจากโค้ชโด่งดุสิตเจริญเซนที่ลาออกไปจนจบเลกแรกแต่ทว่าหลังจบเลกแรกครับสิงห์เจ้าท่ายังไม่มีการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมแทนโค้ชอู๊ดเพราะมีข่าวลือว่ากำลังเฮียงหากุนซือคนใหม่เช่นกันเลยครับโดยชี้หนาดอย่างไรก็ตามครับล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซีได้ออกมาเปิดเผยผ่านไลฟ์สดทางเพจขอบสนามบอลไทยถึงประเด็นดังกล่าวครับว่าจริงๆแล้วพี่วีกับอู๊ดครับนี่รักกันมากและตอนที่โค้ชโด่งมาคุมทีมท่าเรืออู๊ดก็ไม่เคยไปไหนจากท่าเรือและที่ผ่านมาของท่าเรือหลังจากอู๊ดกลับมาทำผลงานได้ดีซึ่งทำให้เรายังคงใช้โค้ชอู๊ดทำทีมต่อไปอย่างแน่นอนเลยครับส่วนที่ประเด็นของการเสริมทัพทางด้านมาดามแป้งก็ได้ออกมายอมรับเช่นกันว่าต้องบอกว่าแฟนบอลการท่าเรืออย่าเพิ่งใจสั่นแต่ขอให้จบเกมทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ก่อนพร้อมพูดถึงติดตลกว่าตีมีเศษตังหลังตู้เย็นไหมครับพร้อมยืนยันว่าท่าเรือจะมีการเสริมทัพอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาก็ได้สเค้าข่าวทุกวันเห็นหลายทีมก็มีการเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องอาทิเช่นหนองบัวก็ได้ทาเดดี้บีจีปทุมยูไนเต็ดที่เพิ่งได้บริชิตไปส่วนการท่าเรือ เอฟซีรออีกนิดเพราะมีเรื่องวุ่นๆอยู่เล็กน้อยแต่ตลาดซื้อขายยังเปิดจนถึงวันที่สี่มกราคมยืนยันว่าแฟนการท่าเรือไม่ต้องห่วงมีการเสริมทัพอย่างแน่นอนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับเมื่อมีเว็บไซต์หนึ่งครับได้ออกมาให้ข่าวครับว่าทีมเจลีกให้ความสนใจในตัวของทางด้านวีระเทพ ป้อมพันธุ์หรือเจ้าเตอร์ได้เห็นในการลงเล่นให้กับทัพช้างศึกในเกมแรกเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับโดยที่นายผู้บริหารของเจลีกเตรียมขอคลิปการเล่นทั้งหมดในฤดูกาลนี้ของทางด้านวีระเทพ ป้อมพันธุ์กองกลางของเมืองทองยูไนเต็ดและทีมชาติไทยไปให้กับสโมสรพิจารณาหลังจากกองกลางมันสมองรายนี้ถูกพูดถึงอย่างมากหลังลงตัวจริงหนแรกให้กับทัพช้างศึกในการอัดสิงคโปร์สองประตูต่อศูนย์และสุดท้ายลงเป็นกลุ่ม เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ เลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับขอลงสนาม เก้าสิบ นาทีครับสัมผัสบอลไป เก้าสิบเอ็ด ครั้งโดยมีการจ่ายบอลไป เจ็ดสิบสี่ ครั้งซึ่งสามารถจ่ายบอลสำเร็จ หกสิบหก ครั้งอีกทั้งจ่ายบอลสำเร็จในแดนคู่ต่อสู้ สามสิบเอ็ด ครั้งไม่เพียงเท่านั้นครับยังจ่ายบอลยาวสำเร็จ หก ครั้งและมีความแม่นยำในการจ่ายบอลไป แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับนอกจากนี้ก็ยังมีทางด้านพิชาอุทราครับที่อยู่ในข่ายของสโมสรญี่ปุ่นสนใจแต่ยังไม่ระบุว่าเป็นทีมใดกันแน่หากได้ไปก็ตามรอยรุ่นพี่อดีตแข้งกรีนพยองไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์แดงดาและธีรทรบุญมาทันของโยโกฮามาเอฟมารินอสแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่สวรรค์แคทนครราชสีมามาได้ซีครับหลังคุยกันไม่นานในที่สุดก็ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางด้านสวรรค์แคทในเมื่อปิดดีลทางด้านเกียรติศักดิ์ชาดอนในด่านลังยงวัย ยี่สิบสอง ปีของอุดรธานี เอฟซี กลายไปเป็นสมาชิกใหม่ของนครราชสีมามาได้ซีในศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากใช้เวลาเงื่อนไขกับทีมยักษ์เศษมานานเกือบเดือนเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทีมสวรรค์แคทครับตัดสินใจซื้อตัวทางด้านเจ้าป่ามาร่วมทีมเนื่องจากค่าตัวถูกแบบไม่น่าเชื่อครับโดยเซ็นสัญญากันเป็นระยะเวลาสองปีครึ่งและในด่านทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็จะเดินทางมาร่วมฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้แหละครับสำหรับทางด้านเกียรติศักดิ์เจ้าดอนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่จอห์นบาโจครับเมื่อคลิปที่ผ่านมาครับผมก็ได้บอกไปแล้วครับว่าทีมดังแห่งใกล้เมืองหลวงเตรียมที่จะปิดดีลทางด้านจอห์นบาโจครับแต่ก็ต้องรอลุ้นต้นสังกัดใหม่กันต่อไปเลยครับเมื่อความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางด้านจอห์นบาโจนักเตะชาวมาดากัสการ์อดีตจอมทัพของทางด้านสุโขทัย เอฟซี โดยล่าสุดรวมทัพทางด้านสิงห์เจต้าการท่าเรือ เอฟซี ได้เล่นแค่บอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก่อนที่เจ้าตัวจะกลับบินกลับไปยังฝรั่งเศสที่ภรรยาชาวฝรั่งเศสให้กำเนิดลูกชายเมื่อราวเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยสำหรับสถานะในเว็บไซต์ทางด้าน Transfermarkt ยังโชว์ข้อมูลไม่มีต้นสังกัดครับอันนี้ต้องรอลุ้นว่าจอห์นบาโจจะบินกลับมาเล่นในกับสโมสรไทยลีกหรือกลับบอกลาเป็นนักเตะอาชีพเพื่อกลับไปอยู่กับครอบครัวแบบเต็มตัวแหละครับอย่างไรก็ตามครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมในไทยลีกจะได้เข้ามาขอมาร่วมทีมครับเพราะเมื่อไร้สังกัดการเจรจาไม่น่าจะยากครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าเหนื่อยที่ถือว่าเยอะพอสมควรแต่สุดท้ายแล้วครับคงอยู่ที่เจ้าตัวว่าจะเลือกกลับมาหวนสู่ไทยลีกครั้งหรือจะเป็นทีมบีลีกของต่างแดนแหละครับ มากันที่ประเด็นต่อไปครับเมื่อทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้โพสต์แสดงความยินดีต่อทีมชาติไทยครับหลังผ่านทะลุเข้าสู่รอบตัดเชือกในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จแล้วครับอย่างไรก็ตามครับควันหลงหลังเกมการแข่งขันของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ ที่ลงทำการแข่งขันนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มสาย เอ ด้วยการเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ตลอดการแข่งขันทั้งสี่นัดทีมชาติไทยจบเป็นแชมป์กลุ่มของสายเก็บไปได้ สิบสอง แต้มเต็มพร้อมคว้าตั๋วเข้าไปลุยรอบตัดเชือกได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับอย่างไรก็ตามครับซึ่งหลังจากนั้นครับทางสโมสรลิเวอร์พูลทีมชื่อดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ก็ได้ออกมาโพสต์ร่วมแสดงความยินดีกับทัพช้างศึกผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอย่างเป็นทางการของสโมสรทันทีเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีกับทีมชาติไทยและแฟนฟุตบอลชาวไทยครับที่ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีและร่วมยินดีจากสโมสรชื่อดังของประเทศอังกฤษอีกด้วยเลยครับ มากันที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่กุนซือของทางด้านเวียดนามครับอย่างทางด้านปาร์คอังซอครับคงมีเว็บไซต์อื่นก็เสนอคลิปไปแล้วครับแต่วันนี้ก็จะมาเสนออีกครั้งครับเมื่อทางด้านปาร์คอังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามปรากฏตัวที่สนามทางด้านเนชั่นแนลสเตเดียมเข้ามาชมเกม เอ เอฟ เอส Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ นัดที่สี่นัดที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปสองประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยเชื่อนะทั้งนี้ครับช้างศึกของมาโน่ โพลกิ้งหมุนเวียนตัวผู้เล่นทุกตำแหน่งลงสนามเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มดวลกับสิงคโปร์ก่อนใช้ความสดบอดเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เก็บสิบสองแต้มเต็มจบอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม เอ ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้สำเร็จเลยครับอย่างไรก็ตามครับโดยในเกมดังกล่าวครับทางด้านปาร์คอังซอเฮดโค้ชของทีมชาติเวียดนามพร้อมด้วยทีมงานได้เข้ามานั่งสเกาวิธีการเล่นของทีมชาติไทยและสิงคโปร์ที่มีโอกาสพบกันในรอบรองชนะเลิศและสำหรับทีมชาติเวียดนามครับปัจจุบันรั้งอันดับที่สองของกลุ่ม บี มีเจ็ดแต้มเท่ากับอินโดนีเซียอันดับหนึ่งแต่ลูกได้เสียเป็นรองมีโปรแกรมลงเล่นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มพบกับกัมพูชาในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ครับตามเวลาประเทศไทยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ